สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมังกรและลัคนา มังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อในเดือนมิถุนายนเป็นเดือนพิเศษนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นเดือนเกิดของผมเอง ผมก็เลยลดให้ราคา 2 ต่อต้นเดือนและปลายเดือนนะครับ 2 รอบไปเลย รอบที่ 2 นี้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 15 เริ่มต้นแล้วนะครับ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 25 มิถุนายนวันที่ 25 มิถุนายนเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตา ด้านของการเงินหรือภพเรือนกระดุมพระนะครับ ซึ่งจะเป็น EP ที่ 2 นะครับ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ หรือผู้ที่ มีดาวการเงินสถิตในเรือนตนุจนถึงเรือนอรินะครับ ส่วน EP ที่ 2 นี้เป็นดาวการเงินสถิตในเรือนปัตตนิจนถึงเรือนวินาศเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจแล้วก็พยากรณ์กันเลยครับ อันดับแรกเรามาทำความเข้าใจกับภพเรือนกระดุมพระนิดนึงก่อน เรือนกระดุมพระเป็นดาว ราหูนะครับ ราหูยังเป็นเจ้าเรือนที่หลายคนจะกลัวคือราหูคนทรัพย์เนาะ หมายถึงถ้าใครที่ได้ราหูเป็นเกษตรนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าราหูคนทรัพย์เสมอไปนะ อันนี้ต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะครับ อย่าเพิ่งไปเชื่อหมอดู 100% ว่าราหูเป็นเกษตรในเดือนกุมหนึ่งตอนเนี้ยเป็นเกษตรอยู่เนี่ยคนทรัพย์กันหมด ไม่ใช่ราหูจะคนทรัพย์กันทุกคนนะครับ อันนี้เราต้องบอกไว้ก่อนนะ คืออย่าหูเบานะครับ ฟังหูไว้หูทุกอย่างฟังหูไว้หู แม้กระทั่งตัวผมเองก็จะเพิ่งเชื่อคุณต้องเอามาพิจารณาในการ คิดตามเหตุและผลนะครับด้วย เอาความรู้ที่เราเรียนมานี่แหละพูดง่ายๆเจอบนโลกใบนี้มาเนี่ยอะไรที่สอนเรามาบ้างเนี่ยเอามาประมวลนะครับอย่าเพิ่งเชื่อทุกคนเขาบอกว่าอย่าเชื่อครูที่ครูเป็นครูสอนแต่ให้เชื่อจากเหตุผลที่เขาพูดแล้วเอามาประกอบกับการตัดสินใจของตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับห้ามเชื่อใครเลยบนโลกใบนี้ให้เชื่อตัวเองแม้กระทั่งตัวเองก็อย่าเชื่อ 100% เชื่อตัวเองครึ่งเดียว เชื่อคนอื่นครึ่งหนึ่งแล้วเอามาผสมกันแล้วเราค่อยเชื่อ 100% ได้เข้าใจไหมครับ ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลห้ามเชื่อใครเลยนะครับ ต้องฝึกทุกคนเนี่ยต้องฝึกตรรกะความแบบ ความคิดที่ ถูกต้องแล้วก็รับฟังเหตุผลผู้อื่นแต่ก็ไม่ควรรับฟังเหตุผลตัวเอง 100% เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะโอเคเพราะว่าคนอื่นก็อาจจะให้แง่มุมอื่นๆที่มันเห็นข้อผิดนะไม่เห็นข้อถูกนะอะไรแบบนี้เราจะได้แบบเป็นไอเดียนะครับต่อไปเรามาดูกันที่ดาวการเงินเนี่ยดาวราหูไปสถิตในเดือนปัตตนิราศีแรกไม่พูดพร่ำทำเพลงพยากรณ์กันเลยครับ ราหูสถิตในเรือนปัตตนิเรียกว่าราศีตรงกันข้ามเนี่ยปัตตนิแปลว่าอะไรปัตตนิแปลว่าคู่ ขอโทษครับคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุนคู่ เขาเรียกว่าคู่กรณีแล้วก็คู่ศัตรูได้ด้วยถ้าสัมพันธ์ไร้อริมรณะวินาศมาลงเรือนปัตตนิก็มีสิทธิ์เป็นคู่เวรคู่กรรมคู่ กรณีแล้วก็รวมถึงคู่ศัตรูได้ด้วยนะครับทีนี้พอดาวราหูมาสถิตในเรือน ปัตตนิจะได้ตำแหน่งจุลจักรนะครับจุลจักรแปลว่าอะไร มหาจักรแปลว่าวิ่งเต้นเหนื่อย คือวิ่งมหาแปลว่าใหญ่ก็คือเยอะบ่อย หนักเหนื่อย ส่วน จักรแปลว่าวิ่งเต้น ก็คือวนรอบอะวนรอบก็คือการเหมือนวัฏฏะสงสารที่เราต้องมาเวียนว่ายตายเกิดมันเหนื่อยครับแต่เราไม่ได้รับรู้อดีตเฉยๆถ้าเรารับรู้อดีตมาร้อยชาติพันชาติเราจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเลยนะครับเหนื่อยแบบสุดๆชีวิตนี้เหนื่อยที่สุดเป็นยังไงถ้าเราได้รับรู้ร้อยชาติพันชาติอย่างพุทธศาสนาบอกเนี่ยเราคงจะ ไม่อยากเกิดละ ไปหลุดพ้นดับทุกข์ไปเลยดีกว่าแต่ในเมื่อเราไม่รู้เราก็รู้สึกว่าโอเคมันยังทนได้อะไรแบบนี้ครับทีนี้ พอเป็น มาจุลจักรจุลจักรจุลแปลว่าเล็กแปลว่าจุดเดียวเท่านั้นเองครับแต่ว่าจักรก็ยังมีคำว่าจักรด้วยจุลจักรจักรคือการวิ่งเต้นจุลแปลว่าน้อยก็แปลว่าวิ่งเต้นแบบเล็กๆน้อยๆแต่ก็ได้รับผลที่ดีจุลจักรกับมหาจักรได้รับผลที่ดีนะครับแต่มหาแปลว่าใหญ่คือเหนื่อยจุลแปลว่าวิ่งเต้นแต่ไม่ต้องเหนื่อยแต่ก็อาจจะต้องวิ่งอยู่ดีนะครับก็คือต้อง action เนี่ยพูดง่ายๆแต่ไม่ต้องเหนื่อยก็แปลว่าโอเค ก็เงินมันไปตกเรือนการเงินไอ้ก็การเงินไปตกเรือนปัตตนิก็หมายความว่าวิ่งเต้นนิดๆก็คือวิ่งหานั่นแหละครับพูดง่ายๆวิ่งหาคน support หรือบางทีวิ่งหาแฟนพอได้แฟนดีก็ไม่ต้องวิ่งละนะครับ ก็ได้เลยคืออย่างนี้ครับ กระดุมพระไปปัตตานีจะมี2รูปแบบที่ผม เก็บสถิติมาอันดับแรกคนที่ได้ 10-20% จะเป็นส่วนน้อยกระดุมพระวิ่งก็หาปัตตานีหมายถึงเราเอาเงินเนี่ยไปเปย์คู่คือเราเสียเปรียบแต่ส่วนใหญ่ 70-80% กระดุมพระวิ่งก็หาปัตตานีเข้มแข็งเป็นจุลจักรพุ่งมาหาตัวเราคือเกณฑ์ลัคนา ปัตตานีคือเกณฑ์ลัคนาวิ่งก็หาเกณฑ์ลัคนาคือตนุก็หมายความว่าเราได้รับผลประโยชน์ที่ดีเพราะภพดีลงภพดีได้ผลที่ดีมาถึงตัว เพราะมันเป็นดวงเราไง ก็หมายความว่าเราได้รับผลที่ดีก็เลยกลายเป็นว่า เราได้รับผลคือคู่ เงินไปลงที่คู่คู่มีตังเราได้คู่ที่มีตังครับเราก็ได้รับผลอานิสงส์ไปด้วยก็คือคู่เปย์เรา ส่วนใหญ่ 70-80% จะได้คู่เปย์ครับถือว่าโชคดีมากได้หุ้นส่วนกับคู่ครองเนี่ย เปย์แต่จะเป็นคนดีหรือไม่เป็นอีกเรื่องเขาจะรักเราหรือไม่แต่เขาช่วยเหลือเรื่องการเงินของเราก็เป็นอีกเรื่องนะครับพูดได้ว่าช่วยเหลือการเงินแต่จะรักหรือไม่รัก จะดีหรือไม่ดี อยู่ที่เราเลือกคนนะครับถ้าเราเลือกแค่เงินก็อาจจะได้คนไม่ดีก็ได้ หรือไม่ได้ซื่อสัตย์กับเราก็ได้แต่เขาช่วยเหลือด้านการเงินเราเพราะว่าเราแค่ต้องการเรื่องเงินไง อันเนี้ยดูดีๆอยากได้แค่เงินก็ได้แค่เงินอยากได้ความรักก็ได้แค่ความรักถ้าอยากได้ทั้งสองก็ได้ทั้งสองดังนั้นก็เลือกให้มันถูกก็แล้วกันกรรมคือการกระทำ เลือกสิ่งใดได้สิ่งนั้นคุณเลือก แค่เงินคุณก็ได้แต่เงินแต่ความรักคุณไม่ได้นะถ้าคุณเลือกแต่ความรัก คุณก็ไม่ได้เงินแต่ถ้าคุณเลือกทั้งการเงินและความรักมาพร้อมกัน คือคนที่ดีพร้อมแต่มันหายากนะเพราะมันได้สองอย่างมันน้อยอ่ะพูดง่ายๆแต่ถ้าคุณพร้อมที่จะเลือกแบบนั้นถึงมันจะช้ามันจะนานแต่ถ้าได้มามันก็แฮปปี้อันนี้ก็แล้วแต่คุณเห็นไหมครับทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือกก็รับตามผลกรรมนั้นนะครับประมาณนี้นะอยากได้แบบไหนเลือกเลยครับแต่ ไม่ใช่ว่าอยากได้ทั้งสองแต่เลือกเอาแค่เงิน คุณก็ไม่มีความสุขหรอกนะครับอันนี้คุณก็ต้องเข้าใจเพราะคุณไม่ใช้เวลาเลือก คือของที่ดีมันก็ต้องรอบ้างนะครับเพราะมันมีจังหวะของมันอยู่นะครับต้องดูดวงชะตานะ ดวงชะตาบอกได้ว่าเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราเดาเองมันไม่รู้หรอกนะครับทีนี้ดาวการเงินสถิตในเรือนมรณะตัวที่2คือกระดุมพระราหูไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับอันนี้ไม่มีตำแหน่งอันนี้น่ากลัวที่สุดเพราะว่า กระดุมพระเป็นการเงินไปสถิตในเรือนมรณะคือเสียหาย มรณะคือความเสียหายคือการพลัดพรากการจากลากระดุมพระมันจากลาจากเราไปแปลว่าเงิน มันทะลุซ้าย ไปหาขวาเหมือนกับว่าเรารับซ้ายแจกขวาประมาณนั้นครับคือเก็บเงินไม่อยู่พูดง่ายๆนะครับคนนี้เป็นคนเก็บเงินไม่อยู่และเป็นคนที่คล้ายๆราหูคนทรัพย์แต่ไม่ใช่ราหูคนทรัพย์นะหมายถึงมรณะไปเรือนกระดุมพระที่จะเป็นราหูคนทรัพย์แต่ถ้ากระดุมพระไปมรณะเนี่ยไม่ได้หมายถึงราหูคนทรัพย์แต่คล้ายๆก็หมายถึงเงินต้องเสียตังค์ออกไปเหมือนเดิมนะครับมันมีอีกกรณีหนึ่งคือหมายถึงว่าถ้าเป็นราศีอื่นน่ะเขาก็จะได้กระดุมพระมรณะก็คือดวงคนทรัพย์อยู่แล้วแหละแต่ถ้าเราเป็นราหูเนาะมันก็เลยได้ เพิ่มมาอีกตำแหน่งหนึ่งคือคนมังกรเป็นคนที่โดนคนทรัพย์ได้ง่ายพูดง่ายๆนะครับเป็นคนที่โดนคนทรัพย์ได้ง่ายกว่าชาวบ้านหน่อยเพราะดาวราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับถ้าไปสัมพันธ์ร้ายก็ค้นทรัพย์ทันทีอะครับ ทีนี้กระดุมพระไปมรณะเนี่ย ข้อดีเอาข้อดี จะได้ใจชื้นกันบ้าง กระดุมพระมรณะขายของมือสอง นะครับ ลองไปขายดูขายของมือสอง จะขายได้ดีกว่าชาวบ้านถ้าใครรังเกียจรังงอนว่าโอ้มันเป็นมือสองมันของสกปรก ก็ชาตินี้ก็เสียจ่ายอย่างเดียวครับรับรองว่าคุณจ่ายไม่พอที่จะหามาได้ คือคนนี้มีลำบากเรื่องการเงินนะครับบอกไว้เลยอย่าว่าแต่เรื่องจ่ายเลยลำบากเรื่องการเงินด้วยที่หามานะครับแต่ถ้ามีดาวคู่มิตรคู่ศัตรูก็ว่าไปเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยอย่าดูดาวเพียงดวงเดียวนะครับในวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ย มันจะคือผมอธิบายดาวดวงเดียวนะแต่คุณอย่าดูดาวเพียงดวงเดียวคุณต้องกลับไปดูพื้นดวงชะตาของตัวเองก่อนหมายถึงตั้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดจังหวัดที่เกิดแล้วก็ผูกดวงออกมาหรือตั้งดวงออกมาเป็น12ราศีเรียกว่าราศีจักรนะครับจักรแปลว่าวงกลมนะครับวิ่งวนเป็นวงกลมอ่ะส่วนราศีก็คือราศีที่หมุนวนเป็นวงกลมหมายถึงดาวอ่ะดาวหมุนเป็นวงกลมในราศีที่อยู่วงกลมนี้นะครับ ไปดูว่าเรามีดาวอะไรอยู่ที่สิ่งที่เรามีเช่นเราบอกว่าอ๋อการเงินเรารู้นะราหูเป็นดาวการเงินเราไปสถิตในราศีมรณะสมมติแล้วเราก็ไปดูดาวว่าราศีสิงห์เนี่ยมีดาวราหูดวงเดียวหรือเปล่าหรือมีดาวอะไรอยู่ด้วยและราศีกุมมีดาวอะไรอยู่บ้างถ้ามันเล็งกันอย่างเงี้ยครับหรือกุมกันอย่างเงี้ยเราไปดูสีตัวอย่างคู่ธาตุคู่สัมพลไม่ต้องเอา ถ้าเป็นดาวศุภเคราะห์คือดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์แปลว่าได้ยากถ้าดาวราหูกุมดาวศุภเคราะห์จะได้ง่ายขึ้นดาวราหูกุมดาวบาปเคราะห์แต่ไม่ใช่คู่ศัตรูจะได้ยากส่วนดาวราหูกุมดาวคู่มิตรก็คือเสาเท่านั้น ดวงเดียวเสาราหูเจอกันแปลว่าคนคนนี้จะได้ลาภได้ผล จะได้คู่มิตรคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ในด้านการเงินหรือเรียกว่าพากันไปหาตังค์เมคมันนี่สุดท้ายแบ่งสรรปันส่วนกันลงตัวถือว่าดีส่วนราหูเจอดาวคู่ศัตรูเช่นดาวจันทร์ดาว พุธดาว พฤหัสนี้ไม่ได้ครึ่งเสียครึ่งไม่ถึงกับผู้ศัตรูหรอกครับ ดาวเสาร์ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์แล้วก็ดาวมฤตยูด้วย ดาวราหูเจอดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ดาว มฤตยูนะครับสี่ดวงนี้อันตรายแปลว่าคนคนนี้จะหุ้นส่วนแตกหมายถึงมีปัญหาเรื่องการเงินเงินมันทำให้แตกคอกันนะครับเงินคือจุดรอยรั่วนะครับเงินทำผิด เงินมันทำให้คนเราแตกคอกันแตกคอกันเพราะเงินนะครับ วิธีการแก้ของการเงินก็คือ อย่าไปยุ่งเงินของใคร อย่าใครมายุ่งเงินของเรานะครับไม่ต้องใครยืมเงินไม่ต้องยืมเงินใคร มีกินมีใช้เท่าที่มีนะครับอย่าคือถ้าจะไปหุ้นส่วนไปยืมเงินใครเนี่ยไปขอกู้ยืมดีกว่า หมายถึงขอกู้ธนาคารนะครับแต่ ต้องไปดูก่อนนะปัญหาเรื่องของ ดวงอริของเราเนี่ยคือหนี้สินเนี่ยมันดีไหมถ้าดีก็ไม่มีก็มีปัญหาก็มีหนี้ได้ แต่ถ้า ดวงหนี้สินมีปัญหาก็อย่ามีดีกว่าคือพูดง่ายๆว่ามีตามมีตามเกิดหรือถ้าอยากได้เก็บเอานะครับเหมือนผมอะอยากได้เก็บเอา คือจะไม่ค่อยเป็นหนี้สินนะครับจะไม่คือถ้าไม่ถึงกับซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยไม่เป็นหนี้หรอกครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าอยากได้ก็รอเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้นแต่ถ้าเผื่อ มันจำเป็นต้องซื้อบ้านซื้อรถอะไรแบบเนี้ยโอเค อาจจะต้องเป็นหนี้แต่เราก็อาจจะต้องมี เงินต้นเนี่ยสักครึ่งหนึ่งก่อนเหมือนกับว่าซื้อสมมติว่าเราจะซื้อบ้าน5ล้านเราต้องมีเงินในบัญชีเนี่ย2.5 ล้านก่อนหรือ2ล้านก่อนเราถึงจะไปขอกู้ไม่งั้นเราก็จะไม่กู้เพราะว่า มันต้องได้เงินเสถียรพอสมควรเพราะว่ามีสิทธิ์จะปลิวได้ง่ายเพราะว่าอย่าลืมว่าการเงินของเราได้มาเสถียรหรือเปล่าคนที่ทำงานประจำเนี่ยยังโชคดีเพราะว่ามีเครดิตแล้วก็ เงินเสถียรเท่าเดิมทุกทีเนาะแต่คือมันจะสั่นง่ายอะแต่ถ้าเป็นแบบผมอะมันเป็นฟรีแลนซ์อะได้เครดิตก็ยากหมายถึงไปขอกู้ใครลำบากนะเพราะว่าเงินเดือนมันไม่ประจำมันไม่ได้เท่าเดิมมันขึ้นขึ้นลงลงแล้วจะตกงานก็ง่ายนะครับแต่คนที่ทำงานแบบราชการอะไรแบบนี้มันค่อนข้างยาวเนาะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ตกงานนะครับบางคนน่ะเบื่อหน่ายหรือมีโดนหัวหน้ากลั่นแกล้งอย่างเงี้ยก็ออกจากงานได้เยอะแยะก็มีสิทธิ์แต่หมายถึงมันแต่ในทางธนาคารเขาเชื่ออยู่แล้วอะแต่ถ้าเป็นเราอะยาก แล้วเงินก็ขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้เท่าเดิมด้วยมันก็เลยลำบากหน่อยอะไรแบบนี้ครับนั้นฟรีแลนซ์ก็จะได้ กู้ค่อนข้างยากนะครับประมาณนั้น ทีนี้กระดุมพระไปเรือนมรณะเนี่ย ก็ระวังเรื่องของมีค่าใช้จ่ายเงินเสียหายมีที่เรื่องที่ต้องจ่ายอยู่ตลอดคือเงินรั่วเงินไหลเก็บเงินไม่อยู่วิธีการแก้ก็ไปเก็บเงินรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่เงินสดนะครับจะได้ไม่ไหลออกอีกอย่างหนึ่งกระดุมพระมรณะเนี่ยคนนี้เป็นคนน่าสงสารมากกระดุมพระมรณะหมายถึงต้องจ่ายไปเพื่อคนอื่นเพราะเป็นประ กระดุมพระไปเป็นประนะครับก็คือต้องจ่ายเงินไปกับคนอ๋อได้ตำแหน่งประลืมไปเนาะโอเคแปลว่ากระดุมพระไปเป็นประคือต้องจ่ายไปเพื่อคนอื่นนะครับ แล้วใช้ก็ไม่มีความสุขด้วยเพราะมรณะคือเสียใจมีเรื่องเสียใจจ่ายเงินไปกับเรื่องที่สุข เสียใจไม่ได้สุขใจนะครับ คนใช้เงินมือเติบเขาใช้เงินไปกับความสุขเขายังได้ความสุขกลับมาเขาใช้เงินแบบซื้อซื้อได้แต่เขายังได้เงิน จ่ายเงินไปแต่เขายังได้ความสุขกลับมาแต่คนคนนี้มีแต่ความทุกข์แปลว่าเขาจ่ายเพื่อคนอื่นไม่พอตัวเองไม่มีความสุขแถมยัง จ่ายแต่เรื่องปัญหาด้วยมีแต่ปัญหาเข้ามาจึงต้องจ่ายเงินจ่าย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  เนี่ยน่าสงสารไหม นะครับก็เอาใจช่วยเนาะไปขายของมือสองไปขายอะไรไปขายเดินทางไกลนะครับเราจะได้ตังค์นะมีวิธีการแก้เยอะแยะเดี๋ยวไปปรึกษาดูส่วนตัวเอาตอนนี้ลดค่าครูให้แล้วนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าชะตาชีวิตตัวเองมันเป็นประมันไม่ดีมันอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยกระดุมพระมรณะอย่างเงี้ยมาปรึกษาได้นะครับ มีค่าครูเนาะแต่ว่าลดให้แล้วนะ ต่อไปดาวจันทร์มาขอโทษดาวราหูมาสถิตในเรือนสุภะนะครับ กระดุมพระสุภะเนี่ยอันเนี้ยดีผมขอกระโดดไปตรงนี้ก่อนเนาะจะได้เข้าใจ กระดุมพระสถิตเรือนกัมมะกัมมะแปลว่าปัจจุบันกรรมหรือเกณฑ์ลัคนาแปลว่าเกณฑ์ที่ดีกระดุมพระกัมมะแปลว่าเราหว่านพืชฉันใดได้พืชฉันนั้นหมายถึงว่า เรา ทำสิ่งใดเราได้ผลลัพธ์อย่างนั้นก็คือคนนี้เป็นคนที่หว่านพืชหวังผลแล้วได้ผลตามที่ตัวเองคาดหวังไว้คือทุกอย่างเป็นตามเป้าเลยแล้วมองทุกอย่างเป็นปัจจุบันถือว่าดีมากนะครับเงินมาอยู่ในปัจจุบันแปลว่าต้องทำคือหมายถึงงานนั่นแหละครับการเงินไปต่อการงานคือต้องทำงานงานต้องเหงื่อออกแล้วจะได้เงินนะครับต้องทำต้องวางแผนต้อง ต้องลงมือทำแบบจริงจังนะครับแต่จะได้มาทุกอย่างจะได้มาเรียกว่าหว่านพืชหวังผลได้ผลฉันนั้นนะครับก็คือคนนี้ก็งานไปตก เขาเงินไปตกการงานก็แปลว่าทำงานแล้วจะได้ตังค์คนนี้ถ้าทำดีๆก็มีสิทธิ์จะรวยจากการงานแต่ยากคนที่จะรวยจากการงานยากมากคือมันจะส่วนมากคนรวยจะรวยจากการลงทุนครับไม่ได้รวยจากการทำงานนะ หมายถึงงานเนี่ยเอาไปเมคต้นทุน หมายถึงว่าเงินต้นเนี่ยเงินต้นไปเมคเงินต้นและเอาเงินต้นเนี่ยไปลงทุนให้ได้กำไรงอกเงยเดี๋ยวจะพูดถึงเรือนลาภะต่อไปทีนี้พอเราปลูกต้นหวังผลแล้วได้ต้นไม้มาแล้วมันงอกละคนนี้เป็นคนมือเย็นเป็นคนที่ เรียกว่ามือขึ้นดีกว่าแต่ไม่ใช่หมายถึงหวยโดยเบอร์หรือพวกการพนันแล้วแบบมือขึ้นแบบนั้นนะไม่ใช่หมายถึงทำงานครับเหงื่อต้องออกก่อนถึงได้ตังค์นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นจุดจอมฟ้าของคนเราเนี่ยจุดจอมฟ้าหมายถึงคนส่วนใหญ่เราต้องไปเจอกับคนส่วนใหญ่ต้องไปลงมือทำต้องไปเหน็ดเหนื่อยกับคนส่วนใหญ่เราถึงจะได้ตังค์มา เพราะมันเป็นตังค์มาลอยอยู่ไงก็แปลว่าได้เงินจากคนส่วนใหญ่นั่นแหละนะครับทีนี้กระดุมพระไปอยู่ในเรือนสุภะถอยหลังไปนิดนึงไปช่องหนึ่งก่อนเพราะมันเป็นผลต่อเนื่องพอมันปลูกพืชโตขึ้นมาแล้วต่อไปเป็นภพสุภะใครได้ภพสุภะจะดีกว่ากรรมะสบายกว่าคือโอกาสกระดุมพระไปสุภะแปลว่าคนคนนี้จะเป็นนามธรรมคือภพสุภะเป็นนามธรรมหมายความว่า ต้นไม้พอมันโตแล้วมันจะออกดอกออกดอกนั่นแปลว่าอะไรครับ ธรรมชาติสอนให้รู้ไว้ว่าถ้าเราเห็นดอกของต้นไม้แปลว่ามันกำลังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์แปลว่ามันกำลังพร้อมผสมเกสร จะมี ผลผลิตออกมาเหมือนคนเราไอ้เปรียบเทียบต้นไม้เปรียบเทียบคนคนเราก็เหมือนกับผู้หญิงอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ก็จะแต่งตัวสวยแต่งตัวสวยเพราะอะไรเพราะว่าให้คนมาชอบให้คนมาสนใจตัวเองก็เหมือนกับฉันพร้อมแล้วแหละที่จะแต่งงานสุภาพนี่คือการแต่งงานทั้งชายทั้งหญิงก็จะพร้อมอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงวัยรุ่นขึ้นไปนะครับจนถึงวัยกลางคนนั่นแหละนะครับก็จะอยู่ในช่วงที่เป็นสุภาคือการแต่งงานนั่นเองต้นไม้ก็จะบอกว่าฉันพร้อมผสมพันธุ์แล้วนะที่จะมีผลผลิตออกมาดังนั้นมันก็จะล่อผึ้งล่อแมลง มาผสมเกสรเข้าใจไหมดอกมันคือโอกาสมันคือนามธรรมนะครับนามธรรมนี้แปลว่าโอกาสผู้ใหญ่สุภาคือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เกื้อโอกาสให้เราด้านการเงินเข้าใจได้ยังแต่ก็ยังต้องลงมือทำอยู่ดีให้โอกาสเท่านั้นอันนี้คือสบายกว่ากรรมะกรรมะคือต้องทำตั้งแต่แรกคือหว่านเมล็ดพันธุ์เลยคือพูดง่ายๆเป็นแค่เมล็ดอะยังไม่เห็นอะไรเลยแต่อันนี้คืองอกมาแล้วงอกมาแล้วแล้วมีดอกออกมาด้วยนะ มันคือความสบายใจมันคือเป็นนามธรรมดอกเนี่ยเอาไว้ชมอย่างเดียวกินไม่ได้เอาไปขายไม่ได้แต่เราได้แค่ชม คำว่าชื่นชมอะครับชื่นชมว่ามันโตแล้วฉันดีใจว่าต้นไม้ฉันปลูกมันงอกมาแล้วก็เหมือนกับเรามองหลานนะครับแต่ไม่ใช่ลูกเรานะมองหลานมองเด็กอย่างเงี้ยอ๋อ ก็มันเป็นลักษณะของหรือความสำเร็จของคนเนี่ยสุภาคือความสำเร็จอนาคตการเงินเนี่ยจะไปลอยในอนาคตเลยแปลว่าคนคนนี้จะมีเงินปูทางไปถึงอนาคตเลยอนาคตจะมีตังค์นะคนนี้แต่ต้องเก็บให้เก่งนะครับเพราะเป็นราศีกันเป็นราศีธาตุดินด้วยต้องเก็บครับแล้วคุณจะมีเงินใช้ในอนาคตทีนี้พอมีดอกแล้วต่อไปข้ามกรรมะไปเป็นผลใช่ไหมพอมีดอกก็มีผลคนนี้จะโชคดีกว่าสุภะสุภะคือโอกาสที่ต้องทำแต่ลาภะไม่ต้องทำครับลาภะคือผลที่งอกเงยออกมาเกินต้นทุนของเราคือเราลงทุนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ติดไปแล้วใช่ไหมว่าการลงทุนแล้วเกิดผลกำไร คือหมายถึงว่าเราลงทุนล้านหนึ่ง เราได้เงินมา 1.5 ล้านกำไรคือ 500,000 เราได้เงินล้านคืนมาแถมยังได้ 500,000 เพิ่มด้วยเนี่ยเขาเรียกว่ากำไรเนาะลาภะคือกำไรลาภะคือผลผลิตที่แปลว่าเราเก็บมากินได้ลาภะที่ดีในดวงชะตาเปรียบเสมือนกับเรามีที่ดินที่อุดมสมบูรณ์มันงอกทุกอย่างลาภะคืองอกเงยดาวใดก็ตามไปตกในเรือนลาภะจะงอกเงยทั้งหมดแต่ระวังถ้ามีภพ อริไปงอกในเรือนลาภะคนนี้จะเป็นหนี้สินงอกหนี้สินงอกเงยครับแปลว่ามันมีทั้งด้านดีด้านเสียอยู่ที่ว่าคุณใช้แบบไหน มรณะไปลาภะอันนี้โรคภัยไข้เจ็บงอกเงยนะครับระวังมันมีด้านดีด้านเสียถ้าการเงินไปงอกในเรือนลาภะก็แปลว่าเงินมันเหมือนเราปลูกต้นเงินเนี่ยครับมันก็งอกขึ้นมาโอเคนะก็แปลว่าคนคนนี้เป็นคนรวยง่ายครับภพนี้เป็นภพที่ดีที่สุดใน EP ที่2การเงินดีที่สุดคือภพลาภะแปลว่ารวยรวยรวยกระดุมพระลาภะแปลรวยครับแปลว่าได้เงินมาง่ายได้ลาภเป็นเงินลาภเป็นเงินดีที่สุดเพราะไม่ต้องไปแปลเป็นรูปแบบอื่นแต่ถ้าได้เงินเป็นโอกาสเป็นนู่นเป็นนี่ต้องทำครับและต้องไปแปลงเป็นอย่างอื่นเพื่อให้ได้เงินมากลายเป็นว่ามันช้ามันไม่ค่อยดีแต่ลาภะมันดีที่สุดเพราะมันได้เงินโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่ากระดุมพระลาภะดีที่สุดนะครับสุดท้ายคือกระดุมพระวินาศอันนี้น่ากลัวเราเอาข้อดีไปก่อนจะได้ใจชื้นกระดุมพระวินาศแปลว่า ด้านดี ได้ดีจากออนไลน์ได้ดีจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติต่างภาษานะครับเดินทางไปอยู่ต่างถิ่นเลยจะได้เงินได้ทองบางคนบอกว่าอยู่ถิ่นเกิดก็ดี แต่มันดีไม่พอถ้าคุณอยากรวยกว่านั้นก็ต้องไปต่างถิ่นต่างประเทศนะครับ ขยายออกไปเพื่อให้มันเจริญกว่าเดิมทีนี้กระดุมพระวินาศมีข้อเสียที่น่ากลัวหมายความว่าเงินขาดตกหล่นหายไม่พอกระดุมพระวินาศยังหมายถึงหมดเงินก้อนใหญ่และรวมถึงหมดหน้าตักด้วย บางคนอาจจะถามว่าถ้างั้นหมายถึง ล้มละลายได้ไหมมีสิทธิ์ครับแต่ไม่ถึงกับ 100% ไม่ได้หมายถึงเอามาชูข้างหน้าการล้มละลายเราต้องไปดูในดาวมฤตยูกับดาวเกตเพราะดาวสองดวงนี้เป็นดาวพลิกผันครับ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือแปลว่าล้มละลายได้ดังนั้นเราไปดูว่าดาวมฤตยูสัมพันธ์การเดินการเงินกับวินาศหรือไม่ถ้าสัมพันธ์มีสิทธิ์ล้มละลายนะครับ วิธีการให้ทริคไปถ้าไม่อยากล้มละลายใครก็ได้ถ้าไม่อยากล้มละลายให้เหลือเงินก้อนสุดท้ายเอาไว้เพื่อเก็บเป็นประทังชีวิตของเราเนี่ยให้เหลือเงินทุกครั้งจากการลงทุนเพราะถ้าคุณลงทุนทั้งหมดโดยที่คุณไม่เหลือเงินคุณเตรียมตัวคุณล้มละลายได้แน่นอนเพราะคุณทำอะไรด้วยความประมาทวินาศเนี่ยมันหมายถึงความเสี่ยงอย่าเสี่ยงครับชีวิตเสี่ยงไม่ได้เพราะถ้าเสี่ยงคุณไม่มีโอกาสครั้งที่2แล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ